รูปหัวใจสองดวงมาแนบกัน มักจะถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของงานแต่งงาน เป็นการประกาศให้คนอื่นทราบว่า คนทั้งสองจะอยู่ครองกันเป็นชีวิตคู่ ซึ่งมีอยู่สองแบบ คือคู่รัก คู่ร้าง กับคู่รัก คู่ร่วม ในบรรดาชีวิตคู่ทั้งสองแบบนั้น คู่รัก คู่ร่วม เป็นยอดปรารถนาของการครองเรือน ชีวิตคู่เหมือนหนึ่งชีวิต แต่สองหัวใจ หัวใจเดียวเรื่องมากพอแล้ว ถ้าสองหัวใจมารวมกัน เท่ากับเพิ่มปัญหาชีวิตขึ้นเป็นสองเท่า จึงต้องมีน้ำยามาประสานใจ นั่นคือทั้งสองฝ่ายต้องยึดหลักสี่อในการครองเรือน คืออดทน อภัย เอาใจ และอดออม สามอข้างต้นเป็นเรื่องของคนคู่ ที่จะต้องปฏิบัติต่อกัน ส่วนอที่สี่นั้น เป็นเรื่องการบริหารเศรษฐกิจภายในครอบครัว รักเมียได้ แต่หลงเมียไม่ดี เพราะความหลงทำให้คนตาบอด คนตาบอด มองอะไรไม่เห็นตามความเป็นจริง คนหลงเมียจึงประทุษร้ายได้แม้กระทั่งบิดามารดาผู้มีพระคุณ ยามทุกข์ยากจะได้เห็นความสามารถของคน ยามยากจนจะได้เห็นใจภรรยา สามีภรรยา ยามรักให้รักพร้อมกันได้ แต่ยามโกรธอย่าได้โกรธพร้อมกัน เพราะอาการของมันก็คือไฟสุมไฟดีๆนี่เอง ความรักมีจำนวนเท่าไร ความทุกข์ก็มีจำนวนเท่านั้น คนนอนกอดหีบเงินเปล่า ก็ไม่ผิดอะไร กับคนนอนกอดเมีย ซึ่งมีจิตใจไปอยู่กับชู้ โง่พอๆกัน เมื่อมีมากให้เอาใจใส่ เมื่อหมดไปแล้วให้เลิกคิดจึงจะสบายใจ คนตามเมียเสียคน คนตามคนเสียเมีย แล้วจะให้คนตามใคร นกกาเหว่า งามเพราะเสียง คนขี้เหร่งามเพราะมีความรู้ โยคีงามเพราะไม่ถือโทษผู้อื่น และหญิงงามเพราะมีความบริสุทธิ์ เมียที่รักผัวมักคอยเหนี่ยวรั้ง ไม่ให้ผัวทำชั่ว แต่ผัวที่รักเมียมักตามใจเมียจนเสียคน จากหนังสือพูดให้คิด โดยดอกเตอร์สุขพัฒน์ทองเพ็ง บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่าน ทุกคน เจริญธรรม